ครับสวัสดีครับในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่ารูปโปรไฟล์นะครับที่เป็น clipvdo นะครับซึ่งเราเห็นจากหลายๆช่องครับที่เขาได้มีการใส่ clipvdo เป็นรูปโปรไฟล์นะครับเราไปทำได้เลยนะครับเริ่มแรกก็ให้เรานั้นไปเปิดแอป TikTok นะครับ พอเราเปิดแอปแล้วนะครับก็ให้เราคลิกเข้าที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็ไปเลือกที่แก้ไขรูปโปรไฟล์นะครับที่เราเห็นนี้เลยนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาว่าเปลี่ยนวิดีโอมันจะมีเปลี่ยนรูปกับเปลี่ยนวิดีโอนะครับซึ่งก็ให้เรานั้นไปเปลี่ยนวิดีโอนะครับไปคลิกที่กล้องถ่ายนะครับที่เป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็ให้เราไปเลือกรูปภาพที่เราให้เราไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการทำเป็นโปรไฟล์ TikTok ที่เป็น clipvdo นะครับก็ให้เราเลือกนะครับในที่นี้ผมขอเลือกเป็นรูปนี้นะครับโอเคครับผมขอเลือกเป็นรูปนี้นะครับเป็นภาพตัวหนังสือที่เคลื่อนที่อยู่นะครับแต่ว่าบางทีเขาเรียกว่าขนาดของวิดีโอนะมันยังไม่ balance กันอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็กดบันทึกนะครับพอเรากดบันทึกแล้ว clipvdo เราก็จะขึ้นฝั่งขวามือนะครับที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นตัวหนังสือเลื่อนนะครับที่ผมได้ทำไว้นะครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้รูปโปรไฟล์ที่เป็น clipvdo นะครับแล้วก็รอเขานั้นแป๊บนึงเขาก็จะอัพมาให้เรานะครับเราก็จะเห็นว่าคลิปของเรารูปโปรไฟล์ของเรานั้นก็จะเป็นรูปวิดีโอนะครับเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับแค่นี้เองนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้ช่อง Yasee Tv ด้วยนะครับ